สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับผมวันนี้เราจะมาทำนี่นะเมนูสร้างอาชีพกัน เมนูไก่ทอดหาดใหญ่นั่นเองนะก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ จะว่าทำยากก็ยากนะจะว่าทำง่ายก็ง่ายนะเดี๋ยวเรามา ทำแบบง่ายๆ แบบช่องเรากันเลยดีกว่านะครับสูตรวันนี้นะครับเราใช้ไก่หนึ่งกิโลเนาะใครจะใช้เป็นส่วนปีกส่วนน่องส่วนสะโพก น่องติดสะโพกได้หมดนะครับอันนี้หนึ่งกิโลชิ้นไหนที่ใหญ่ก็บ้างหน่อยนะจะได้สุกทั่วถึงนะครับสำหรับน้ำหมักนะครับเราก็จะใช้นี่นะครับซอสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะนะครับผมน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตัว เม็ดผักชีนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะครับกระเทียมจีนสี่กลีบนะครับแล้วก็ เม็ดยี่หร่านะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็น้ำเปล่านะครับแปดช้อนโต๊ะนะครับผม แป้งข้าวเจ้านะอันนี้เราจะใส่ทีหลังนะครับสองช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ แล้วก็ส่วนหอมแดงนะครับเราจะซอยก่อนนะครับแล้วก็เอามาผึ่งลมไว้เพื่อให้มันแห้งนะเวลาเราไปทอดเนี่ยมันจะได้กรอบนะครับไม่ต้องแห้งมากนะครับผม โอเค ตัวไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ย signature ของเขาจริงๆก็คือเนี่ยฮะกินกับหอมแดงเจียวนะกินกับหอมเจียวนะครับผมร้านไหนไม่มีหอมแดงเจียวถือว่าไม่ใช่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับของที่มีติดครัวนะครับ M Lab วันนี้เราใช้ M Lab นะครับไว้แรปไก่ตอนที่เราหมักเนาะจะได้รักษาความสดแล้วก็ป้องกันกลิ่นป้องกันแมลงนะครับแล้วก็เราใช้ถุงมือ M Glove นะครับถุงมือชนิดมีปุ่มเนาะป้องกันลื่นเวลาที่เราคลุกไก่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ นี่นะครับมาถึงขั้นตอนการหมักนะครับเราใช้ M Glove นะครับเพื่อ ความสะอาดเนาะในการ เวลาใช้คลุกเคล้าในการหมักนะครับผม โอเคก็เครื่องปรุงนะครับเมื่อกี้เราเอาไปโขลกมาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมโขลกให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ใส่ตัว ซอสฝาเขียวลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะฮะ แล้วก็น้ำเปล่านะครับผม อันนี้ตวงไว้แล้วนะครับ แปดช้อนนะครับผม นี่นะครับ การทำน้ำหมักก็ไม่ยากนะพวกทำพวกไก่ทอดพวกอะไรเงี้ยเราต้องทำน้ำหมักไว้ก่อนนะเพื่อที่ว่า ตัวน้ำหมักมันจะได้ เข้ากันรสชาติทั่วถึงแล้วก็เราก็จะได้ชิมรสชาติน้ำหมักก่อนด้วยนะครับจะได้ไม่เค็มเกินหรือว่าจืดเกินไปนะครับอันนี้เรา ทำสูตรมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เอาไก่ลงไปเลยนะ นี่นะครับ ตัวไก่เห็นไหมครับตัวไหนที่ชิ้นใหญ่เราก็จะบั้งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าให้ตัวซอสน้ำหมักเนี่ยเข้าไปในตัวเนื้อไก่นะครับ นี่นะครับเอาไก่ลงไปนะครับแล้วก็นวดนวดหน่อยนะเพื่อที่ว่า ให้ตัวน้ำหมักมันซึมเข้าไปนะครับก่อนที่เราจะเอา ตัว เอ็ม แรป มาแรปนะครับ แล้วก็แช่เย็นไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่ อยากทานเร็วนะก็หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ทานได้แล้วนะอร่อยนะครับแต่ถ้าใครมีเวลาหน่อยก็หมักสัก สามสี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ใส่ให้หมดนะครับ โอเคตัวแป้งเราจะยังไม่ใส่นะครับเราจะรอ ออกจากตู้เย็นมาก่อนแล้วเราจะใส่ตอนก่อนที่จะทอดนะครับผม แค่นี้นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรา จะเอาตัว เอ็ม แรป นะครับมาแรปเพื่อ ป้องกันกลิ่นจากตู้เย็นเข้าเนาะแล้วก็รักษาความสดไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็ แรปปกติเลยนะครับผม นี่นะครับแรปให้ตึงนะ แล้วก็เอาเข้าขอบนะครับผม แช่ตู้เย็นไว้ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทอดกันนะครับนี่นะครับระหว่างที่เรารอให้ไก่หมักได้ที่นะครับเราก็จะมาเจียวหอมแดงกันก่อนนะครับหอมแดงนะครับ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับสักหนึ่งหยิบมือเนาะ โรยไป มานี้นะครับแล้วก็คลุกเคล้านะฮะ ตัวแป้งข้าวเจ้านะครับ โรยบางๆนะครับประมาณนี้ สำหรับน้ำมันนะครับเราใช้เป็นตัวน้ำมันปาล์มนะครับสำหรับทอดเนาะพวกของทอดจะได้กรอบนะครับ เจียวหอมเนี่ยใช้ไฟอ่อนนะครับค่อยๆเจียวไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลงมือเจียวกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะใช้น้ำมันตัวเดียวที่กับที่จะทอดไก่เลยนะอันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับว่าเวลาเราทอดหอมเจียวก่อนเนี่ยน้ำมันเราจะมีกลิ่นหอมของหอมหอมเจียวด้วยเนาะเวลาไปทอดไก่เนี่ยไก่ก็จะหอมนะครับ นี่นะฮะพอน้ำมันเริ่มร้อนปุ๊บก็ ใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยหอมเราจะไหม้ไหม้แล้วมันจะขมนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ค่อยๆเจียว ระหว่างที่เราเจียวหอมแดงเนี่ย เราก็ พยายามใช้ตัว ทัพพีนะครับ หรือว่ากระชอนก็ได้นะครับ ผมคนๆนะครับ เราก็จะคนอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ รอให้มัน จนมันเหลืองนะครับ ยังไม่ต้องออกสีส้มนะครับ แค่เหลืองๆเกือบจะส้มก็ตักขึ้นได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวตัวหอมเจียวเนี่ยมันจะขึ้นไปสุกข้างบนอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ เราเจียวมาเรื่อยๆนะครับ ให้สีมัน เหลืองสวยประมาณนี้ก็พอตักขึ้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นไปสุกต่อข้างบนอีกนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ สีหอมเจียวเรานะครับ เหลืองหอมสวยดีงามนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทอดไก่กันเลยนะครับ นี่นะครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับผม แล้วก็เอาไก่ออกจากตู้เย็นนะครับ เอาแรปออกนะฮะ แล้วก็ เอาตัวแป้งนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะพูนๆนะครับผม ก่อนจะทอดกันเนี่ยนะครับ เอาแป้งคลุกกับไก่กับน้ำหมักนะครับ เพราะว่าไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยเราก็จะทำเป็นแบบแป้งบางๆเท่านั้นเองนะครับ แป้งจะไม่หนานะครับ และอีกข้อหนึ่งนะที่สำคัญเวลาทอดไก่เนี่ยน้ำมันต้องท่วมไก่นะครับ ไก่ถึงจะสุก ดีสวยทั่วทั้งชิ้นนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ลงมือทอดกันเลยนะ นี่นะครับ เวลาทอดไก่นะครับ เราใช้ไฟกลางนะครับผม ตั้งไฟจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะครับ พอร้อนปุ๊บก็ ลงไก่ลงไปนะครับ พวกชิ้นใหญ่ๆเงี้ยก็จะทอดประมาณ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับ แล้วแต่ว่าใหญ่แค่ไหนนะครับผม แต่ละชิ้นเนี่ยความสุกเขาก็จะต่างกันนะครับ ถ้าชิ้นเล็กหน่อยก็ ประมาณสิบนาทีก็ได้แล้วนะครับ นี่นะเวลาเราทอดเราก็เอาตัว หนังขึ้นนะครับผม ยังไม่ต้องรีบคนนะครับ เดี๋ยวรอไก่ตึงนิดนึงก่อนนะครับผมเราค่อย จัดไก่นะครับ ให้ไม่ติดกัน นี่นะครับ พอไก่ชิ้นล่างเริ่มได้ที่แล้วก็ นะฮะ พยายามให้ตัว น้ำมันมันท่วมชิ้นไก่นะครับเวลาทอดเนี่ยจะได้ไก่ที่สีสวยทั้งชิ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวรอฟองน้ำมันนะครับฟองอากาศน้อยกว่านี้แล้วก็สีไก่เริ่มเป็นสีส้มแล้วนะฮะ เราก็ค่อยตักขึ้นนะครับอันนี้ก็ ประมาณผ่านไปสัก เจ็ดนาทีเราค่อยกลับนะครับกลับด้านนะครับ นี่นะครับพอ สีเริ่มสวยได้ที่แล้วนะครับนะเราก็กลับด้านนะครับเปลี่ยนเป็นเอาตัวด้านหนังลงนะครับ เพื่อให้หนังมันกรอบนะฮะ นี่นะครับทอดให้ไก่สีสวยประมาณนี้นะครับก็เอาขึ้นได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไก่ทอดหาดใหญ่นะครับก็ทานกับหอมเจียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสับให้ดูกันนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นหนังกรอบนะครับแล้วก็เนื้อฉ่ำนะ นี่นะครับผมสุกทั้งชิ้นนะครับ นี่นะข้างในฉ่ำมากนะเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ นี่นะความกรอบ ของหนังนะครับ เดี๋ยวเราชิมให้ดูนิดนึงนะครับ ดีงาม หอมมากนะ อืม อร่อยนะเนื้อนุ่มแล้วก็หนังกรอบนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับสูตรไก่ทอดหาดใหญ่นะลองไปทำดูนะครับ นี่นะครับสับเรียบร้อยแล้วแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับสำหรับใครที่ นะฮะเสิร์ฟกับหอมแดงนะครับผม ใครที่ชอบทานนะลองไปทำดูนะรับรองว่าจะติดใจทานกับข้าวเหนียวนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ M Lab M Globe นะครับสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับหรือว่าสั่งผ่าน ไลน์ นะครับ แอท เอ็ม เอ็ม พี ซี โอ อาร์ พี นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราขอตัวไปทาน ข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่กันก่อนนะครับไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ